เครื่องฉายระยะประชิดกับเครื่องฉายระยะปกติเลือกซื้อแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ
สวัสดีครับ ผมโรมันครับ
ผมท็อปซาโกะครับ
ผมเชื่อว่านะฮะท่านที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อ Projector เอาไว้ดูหนัง อยากจะได้ภาพแบบจอใหญ่ๆเนี่ยคงมีคำถามแล้วก็ข้อสงสัยในใจนะครับว่าเอ๊ะเราจะเลือกซื้อนะครับ Projector แบบระยะฉายปกติเออที่ต้องเอา Projector เนี่ยตัวเครื่องฉายถอยไปสักหน่อยนะครับ สองถึงสาม เมตรเพื่อฉายได้ภาพใหญ่ๆนะครับ
ครับ
หรือมาพิจารณาเทคโนโลยีใหม่อย่าง Ultra Short Throw Projector หรือว่าเครื่องฉายระยะประชิด ที่ว่าเราสามารถเอาไปตั้งเนี่ยใกล้ๆกับจอรับภาพ แต่ก็ฉายได้ใหญ่เป็นร้อยนิ้วเช่นกัน
อ่า
อ่าเห็นไหมอันเนี้ยผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยมีข้อสงสัยเลย คลิปเนี่ยเราจะไขคำตอบให้ทุกท่านนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกข้อแตกต่างของทั้งสองแบบนะเพื่อให้ท่านใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะฮะเลือกซื้อ Projector ตัวที่ใช่ แล้วก็เหมาะสมกับสภาพห้องของท่านครับอ่ะมาเริ่มปัจจัยแรกนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการเลือกซื้อก็คือขนาดนะครับ
ครับ
แล้วก็พื้นที่การติดตั้งของห้องของเรานี่แหละเอออันนี้ง่ายๆเลยนะคือถ้าว่าห้องของเราเล็กๆนะครับระยะการฉายเนี่ยมันสั้นไม่ได้ แต่ว่าอยากจะดูหนังจอใหญ่กำแพงแบบเราโล่งๆว่างๆ อันเนี้ยเหลือ choice เดียวเลยก็คือ Ultra Short Throw Projector นะครับซึ่งจริงเนี่ยถ้าว่าเรามาดูนะความหมายของเขาเนี่ย
ครับ
Ultra Short เนี่ยมันแปลว่าระยะประชิด
อืมสั้นมากอืม
สั้นมากๆ เห็นไหมเอาไปตั้งใกล้ๆนะครับฟุตเดียวนะฉายใหญ่เป็นร้อยนิ้วได้นะฮะส่วน Throw เนี่ยแปลว่าการฉาย
ครับ
อ่าตัวย่อก็คือ ยู เอส ที นั่นเอง แต่ในทางกลับกันล่ะถ้าว่าห้องเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นมาจะเป็นยังไงครับ
ถ้าห้องใหญ่เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบเลยก็ว่าได้นะ จะเป็นเครื่องฉาย normal throw ระยะปกติใช้ระยะฉายสัก สองจุดห้า เมตรถึง สาม เมตรเนี่ยฉาย หนึ่งร้อย นิ้วก็ได้ หรือว่าเราใช้ ultra short throw ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันก็ได้ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งไปอีกแบบหนึ่งนั่นเอง
อืมแต่อย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองแบบเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการติดตั้งอยู่บ้าง ใช้คำนี้นะอยู่บ้างบางท่านเอ๊ะนึกว่าแบบง่ายแขวนเสร็จปุ๊บแล้วจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
เอาอย่าง Ultra Short Throw Projector ก่อนอ่ะสิ่งที่เราพบเจอกันเนี่ยคือบางท่านเนี่ยเอ๊ะอยากจะมีชุดเครื่องเสียง Home Theater ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง Channel เนี่ยเอาลำโพงมาวางรายล้อมเลยนะครับมันจะมีจุดหนึ่งก็คือลำโพง center ตรงกลางนี่แหละที่มักมีปัญหาคือมันจะถือว่าวางเนี่ยแล้วก็ไปซ้อนกับตำแหน่งของเครื่องฉายพอดีซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่เขาจะแก้โดยการวางตัวนะฮะลำโพง center ตัวเนี้ยให้อยู่เหนือกว่าตัวเครื่องฉาย โดยที่ไม่บดบังนะฮะตัวเลนส์ฉายที่เขาฉายทะแยงขึ้นไปด้วยอ่ะตรงนี้ก็ต้อง plan นะฮะเรื่องของขาตั้งกันให้ดีด้วยครับ
ในส่วนของเครื่องฉายระยะปกตินะครับที่เราต้องคำนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของการติดตั้ง ว่าเราจะวางตั้งโต๊ะหรือว่าทำแท่นวางด้านหลัง หรือว่าจะแขวนจากเพดานเนี่ยห้อยลงมานะครับแล้วยิงไปที่หน้าจอก็ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องนึกถึงนะครับนั่นคือเรื่องการติดตั้งของสายสัญญาณนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหากเรามองที่ระยะฉายนะก็จะเป็นแบบว่า
อืม
สองถึงสาม เมตร เราก็จะคิดว่าสายมันสั้นๆใช่ไหมไม่ใช่นะเพราะว่าเวลาติดตั้งจริงเราต้องคำนึงแบบว่าจะอ้อมห้องเนี่ยมาด้านหลังเครื่องฉาย
อืม
หรือว่าจะติดตั้งร้อยขึ้นเพดานเนี่ยส่วนใหญ่ต้องใช้สายระยะยาวถึง สิบถึงสิบห้า เมตรกันเลยนะ
อืมอันนี้ก็ต้องเผื่อเห็นไหมเรื่องของการติดตั้งนะครับมันจะได้ลงตัว
<laughs> ใช่ ครับ
ทีนี้เราขอเอาประสบการณ์นะครับที่เรามีโอกาสได้รีวิว Projector ทั้ง สอง แบบเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับเผื่อเป็น case study ที่ดีให้ท่านประกอบนะฮะการตัดสินใจพิจารณาเลือกซื้อได้นะครับ
ครับ
คือเราได้มีโอกาสรีวิว Projector จากแบรนด์ BenQ นี่แหละนะครับที่ทุกท่านคุ้นเคยกันนะฮะอย่างตัวแรกเนี่ยเป็น
อืม
Ultra Short Throw Projector นะครับก็คือรุ่น วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ เป็นตัวท็อปของเขาเลยก็ว่าได้นะครับราคาประมาณสักแสนหนึ่งบวกลบนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ X สามพัน ไอ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวตึงเลยใช้คำนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะฮะที่เป็นระยะฉายแบบปกติ normal throw projector ราคาก็อยู่ประมาณสัก แปดหมื่น บวกลบ
ครับ
เห็นไหมราคามัน diff กันสักหมื่นสองหมื่นถือว่ายังเป็น fair comparison อยู่ ซึ่งคุณเนี่ยก็มีโอกาสเอาไปออกงานมาแล้วถูกไหม
ใช่ เอาไปประชันกันมาให้ดูเลย
เออนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เห็นลักษณะการติดตั้งมาแล้ว
ครับ ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับแบบเจาะลึกกันเลยนะครับอ่ะเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่อง จะสังเกตได้เลยนะครับว่า Ultra Short Throw Projector ทั้งหลายแหล่เนี่ยรวมถึง วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ ตัวนี้นะครับเขาถูกออกแบบมาเพื่อที่ตั้งชั้นวางนะครับหรือว่าตั้งโต๊ะเนี่ยเอาแบบใกล้ๆอ่ะแล้วก็ฉายทะแยงขึ้นนะครับไปเฉียงๆที่ด้านข้างแบบนี้นะแล้วก็ได้ภาพใหญ่เป็นร้อยนิ้วเลย
ครับ
ตัวหัวใจที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือตัวเลนส์ฉายเห็นไหมครับนี่อ่ะผมเอาภาพให้ดูเขาก็ฉายทะแยงขึ้นนะฮะในมุมเฉียงแบบนี้ครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นตัว X สามพัน ไอ ล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเครื่องฉายปกติทั่วไป คือยิงแสงออกด้านหน้า แต่ในการติดตั้งเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะตั้งโต๊ะทำชั้นวางหรือว่าแขวนเพดานก็ได้ โดยถ้าเกิดเราจะแขวนเพดานนะครับ ให้เราเนี่ยทำการตีลังกาตัวเครื่อง
อืม
ที่ใต้ของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีรูน็อตสำหรับยึด
เออนี่เขาทำมาให้โดยเฉพาะเลยอยู่แล้วอ่านะครับเพื่อการติดตั้งได้หลากรูปแบบกว่านั่นเอง
อ่า ครับผม ครับ
ทีนี้มาดูปัจจัยที่สองกันบ้างนะครับก็คือเรื่องของคุณภาพของภาพเอออันนี้ขอ vs เลยแล้วกันนะทั้งสองตัวเพราะว่าใช้เทคโนโลยีภาพที่แตกต่างกันอ่านะอย่างตัว
<chuckles> ครับ
Ultra Short Throw Projector เนี่ย วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ เนี่ยเขาใช้แสงเลเซอร์เป็นแหล่งกำเนิดแสงครับอ่าเนี่ยคือแสงเลเซอร์เลยนะ
อืม
แบบเดียวกับในโรงหนังนี่แหละนะครับที่ว่า Projector รุ่นท็อปๆเนี่ยหลายๆรุ่นเนี่ยเขาใช้เป็นแสงเลเซอร์แล้ว
อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ค่าภาพต่างๆที่เราวัดออกมาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะโอเคว่าเป็น สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับระดับความสว่างสูงสุดเนี่ยทำได้อยู่ สองพันห้าร้อย ANSI lumen แล้วก็ขอบเขตสีเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานโรงหนัง ดี ซี ไอ พี สาม แนวภาพที่เราได้เนี่ยนี่อันนี้ผมขึ้นภาพตัวอย่างโชว์เลยนะครับคือผมขอบัญญัติว่า Cinema Look
อา
อ่าเนี่ยมีความเป็นโรงหนังสูงนะคือภาพเนี่ยถือว่ากลมกล่อมนุ่มนวลนะครับสีสันมีความสดอิ่มอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัว X สามพัน ไอ เป็นอย่างไรบ้างฮะ
สำหรับ X สามพัน ไอ นะครับ ก็ใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันไป จะใช้แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า สี่ แอล อี ดี หรือ โฟร์ แอล อี ดี นี่แหละก็คือจะใช้หลอด
อืม
สาม สีนะ มี อาร์ จี บี แดง เขียว น้ำเงินนะ แต่ว่าเขาจะมีการเพิ่มหลอดสีน้ำเงินเนี่ย เพิ่มมาเป็น สอง หลอด เพื่อให้แบบว่าแสงสว่างโดยรวมเนี่ยมีความสว่างที่มากขึ้น ให้ขอบเขตสีเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ ในส่วนของความสว่างในตัวนี้ก็ทำได้ถึง สามพัน ANSI lumen เลย แล้วก็ขอบเขตสีนี่ทะลุทะลวงนะไปที่
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม เลยครับ
โอ้โหตัวนี้
ตัวนี้ก็ถือว่าโหดอยู่
ค่าดีเออค่าดีมาก่เลยอ่ะแล้วถ้าแนวภาพของ
ใช
X สามพัน ไอ ล่ะ
ตัวนี้ในเรื่องของภาพเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นกว่าสีนี่เรียกว่าสดป๊อปนะ มีความเด้งความสว่างในส่วนของพวก
อืม
เอช ดี อาร์ เนี่ยจะมีความเด่นชัดขึ้นมากว่าพอสมควรเลย
อ่าเห็นไหมแนวภาพมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับใช่
วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ ที่ใช้แสงเลเซอร์เนี่ยจะมีความเป็น Cinema Look
ครับ
ส่วน X สามพัน ไอ เนี่ยก็ได้สดสว่างป๊อป
อา
อันนี้อยู่ที่เราชอบด้วย ทั้งคู่เนี่ยดูหนังอยู่ในเกณฑ์ Excellent ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าจุดที่ทำให้เอ่อ
ใช่เลยครับ
X สามพัน ไอ เนี่ยเขามีความคุ้มค่าเพิ่มขึ้นมา อีกสักขยักหนึ่งเนี่ยตรงไหนคุณเสริมนิดหนึ่ง
นอกจากนี้นะครับ X สามพัน ไอ เนี่ยเขาจะรองรับฟีเจอร์สำหรับการเล่นเกมด้วยก็คือรองรับนะอัตรา refresh rate เนี่ยถ้าเกิดเราลดภาพนะจากความละเอียด สี่ เค ลงมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยก็จะรองรับนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์รวมถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย เรียกว่าจะต่อพวกเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง พี เอส ห้า Xbox นะครับหรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยเอามาต่อปั่น frame rate แบบเยอะๆแบบนี้ได้สะใจเลย
อืมก็ถือว่าใช้เป็น
<laughs>
gaming projector แบบจริงจัง
ใช่ครับ
นะไม่แพ้ gaming monitor เลยก็ว่าได้นะครับ
อา ภาพก็ดีด้วย
อ่ะทีนี้มาดูเรื่องอายุการใช้งานนะครับคือต้องขอบอกก่อนว่าถ้าเป็น
<laughs>
Projector แบบปกติเนี่ยที่ใช้เป็นหลอดไส้เนี่ยปกติอายุการใช้งานเนี่ยคุณก็เคยใช้อยู่อะอยู่สักกี่ร้อยกี่พันชั่วโมง
ใช่ ถ้าเอาทั่วๆไปก็ สองถึงสามพัน ชั่วโมง
อืมนะครับ
ครับผม <laughs>
แต่ทั้งเลเซอร์นะครับของ Ultra Short Throw Projector
อืม
กับตัว โฟร์ แอล อี ดี นะครับของตัว X สามพัน ไอ เนี่ย
ครับ
ขอบอกว่าอายุการใช้งานยาวนานมากเลยนะอยู่ที่ สองหมื่น ชั่วโมง
ใช่ อันนี้คือเปิดความสว่างปกติด้วยนะ
อืม อืมนะครับถ้าเราตีเป็นหนังล่ะหนังเรื่องหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ยดูได้สักกี่เรื่อง
ใช่ กัน หนึ่งหมื่น เรื่องไปเลย <laughs> ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยจะเปลี่ยนเครื่องกันก่อนแล้วในอนาคตนะครับ
<laughs> คำนวณเร็วดีอืม อืม คือเขาเขาออกแบบนี้มาเพราะอะไรรู้ไหมครับคือต่อไปเนี่ยก็จะไม่มีคำถามแล้วว่าเออเนี่ยราคาเปลี่ยนหลอดเท่าไหร่นู่นนั่นนี่เท่าไหร่เพราะว่าการใช้งานเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าคงใช้ไปไม่ค่อยน่าจะถึงจุดนั้นเท่าไหร่
<laughs> อืม ใช่ อา ถึงเวลานั้นอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่แล้วใช่
เออ อืมแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยจริงๆก็รองรับเทคโนโลยีนะฮะภาพสามมิติด้วยเออคุณชอบเนี่ยนะอวตาร
อืม ใช่ครับ <laughs> ใช่
สาม ดี คุณอะ
จนตอนนี้ก็จะมีภาค
นะ
สอง มาแล้ว
อ่านะครับคือจริงๆเนี่ยอ่าเขาไม่ได้แถมแว่นสามมิติมาให้อันนี้ต้องซื้อเสริมเองถ้าท่านไหนเนี่ยมีพวกแผ่นหนังเก่าๆนะพวกไททานิก สาม ดี อวตาร สาม ดี นะครับก็ลองมาเปิดดูกันได้นะครับซื้อแว่นเสริมกันเองนะ
ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเสียงนะครับ เครื่องฉายทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะถูกติดตั้งนะลำโพงแบบ ห้า วัตต์คูณสอง Channel นะครับ หรือว่าแบบ Stereo นั่นเอง ใช้การออกแบบโดย Trevelo นะครับ แบรนด์เครื่องเสียงของทาง BenQ เรื่องเสียงเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะ คือเสียงมันจะมีความโอบล้อมออกมาจากเครื่องฉายอยู่พอสมควร ไม่ได้กระจุกอยู่ที่บริเวณลำโพงของตัวเครื่องนะครับ โดยเฉพาะในรุ่น วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ เนี่ยด้วยความที่เขาติดตั้งลำโพงนะไว้ที่ด้านหน้าของตัวเครื่อง จะทำให้เสียงที่ได้นะมันจะมีความกว้างกว่าให้เสียงที่อิ่มแน่นกว่านะครับ เรียกว่าเหมือนเป็นลำโพง soundbar แบบไม่มี sub เลย
อืม
ในส่วนของการเชื่อมต่อกับพวกเครื่องเสียงเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน ในรุ่น วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ เนี่ยก็รองรับฟีเจอร์ เอ อาร์ ซี แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น X สามพัน ไอ นี่เรียกว่าเหนือกว่าอีกขั้นหนึ่งนะ ให้มาเป็น
อืม
อี เอ อาร์ ซี เลย
อ่าเห็นไหมมี E ดีกว่าไม่มี E
ใช
E ย่อ่มาจาก Enhance ก็คือได้
ครับ
Dolby Atmos เหมือนกันแหละ แต่ว่าได้ความละเอียดที่สูงกว่า
อืม
นั่นเองครับ อ่ะมาดูนะฮะหัวข้อสุดท้ายละก็คือเรื่องของระบบ Smart ที วี เดี๋ยวเนี่ยต้องใช้คำนี้เลยนะ
<chuckles>
Projector มันไม่ใช่ Projector ปกติ มันเป็น Smart Projector กันหมดแล้วนะครับ
ครับ ใช
อย่างของ BenQ เองเนี่ยเขาให้ตัว
่
Dongle มาด้วยเป็น Android Dongle นะครับ ซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นการ transform ตัว Projector เนี่ยให้มีระบบ Android ในตัวเลย และแน่นอนครับว่าระบบ Android เนี่ยคือจะมีแอปพลิเคชันเยอะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีเหยียบหลักหมื่นแล้วนะ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยก็เป็น Android ที วี ทั้งหมดเลยนะครับ แอปเนี่ยในการดูหนังนะ Disney Plus Apple ที วี เอช บี โอ Go นะครับ มีทั้งหมดดูหนังแบบ สี่ เค เอช ดี อาร์ ได้ด้วยน้องท็อป
ครับ
เออ อันนี้คือจบเลยนะ ไม่ต้องไปต่อเครื่องเล่นอะไรเพิ่มก็ยังได้
<chuckles>
ถ้าว่าเราใช้แอปพวกนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงรองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงภาษาไทยก็ได้ด้วย
ใช่ เรียกว่าสะดวกเลย
เออ ไม่แพ้ทีวีแล้วอ่าแต่ก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
คือแอปอย่าง Netflix เนี่ยนะฮะ คือเขาจะไม่มีให้โหลด ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออเขาติดลิขสิทธิ์อะไรกับพวก Projector ไม่ใช่เฉพาะ BenQ นะ คือเจ้าอื่นๆก็เป็น
ครับ
อ่าตรงนี้เราจะต้องหาทางอื่นนะครับที่เป็น
ใช่
option ในการดู ผมยกตัวอย่างนะ บางท่านต่อกับกล่อง Apple ที วี หรือเสียบพวก Google ที วี Chromecast
ครับ
หรือแม้กระทั่งต่อพวกเครื่องเล่นเกม PlayStation เข้าไปอยู่ ก็ไปดูช่องทางเหล่านั้นแทนได้ หรือแม้กระทั่งการ mirror นะ ภาพเนี่ยจากโทรศัพท์มือถือขึ้นไปดู ทดแทนเนี่ยก็ถือว่าทำได้นะครับ อ่ะสรุปนะครับ คือถ้าห้องของท่านเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะฮะระยะฉายเนี่ยไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะ แทบจะมี choice เดียวเลยก็คือ Ultra Short Throw Projector นะต้องใช้เครื่องฉายระยะประชิดแล้วแหละ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าว่าห้องค่อนข้างใหญ่โตหน่อย
ใช่ ครับ
ท่านเล่นทั้งสองสายได้เลยเออ
อา
normal throw ก็ได้ ultra short throw ก็ได้ ทีเนี้ยอ่า Projector ตัวที่เราเอามา compare กันทั้ง สอง ตัวจาก BenQ เนี่ย คือทั้ง วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ กับ X สามพัน ไอ เนี่ยเราเลือกตัวไหนดีอ่า character ภาพเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างต่างกันนะครับอย่างถ้าอยากจะได้
ครับ
cinema look หน่อย ออกแนวโรงหนังภาพยนตร์อ่า วี เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ไอ เนี่ยเขาจะกระเดียดมาทางนี้ ส่วน X สามพัน ไอ เนี่ยก็ได้สดสว่างป๊อปรวมถึงรองรับการเล่นเกมแบบค่อนข้างสมบูรณ์มากๆด้วย
ใช่ครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่ามี character ที่ค่อนข้างต่างกันชัดเจนประมาณหนึ่งเลย นี่เห็นไหมเชื่อว่าข้อมูลที่เราให้ไปในวันนี้เนี่ยท่านสามารถใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อ Projector ตัวนี้ใช่นะครับให้กับห้องของท่านได้ครับ
ครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอแนบตารางสเปคแบบละเอียดของทั้งสองรุ่นไว้ให้ดูตอนท้ายนี้ด้วยครับ
นี่กด pause นะครับ แล้วก็ดูกันได้เลย
และถ้าใครยังไม่จุใจนะครับ ก็สามารถดูรีวิวฉบับเต็มตามลิงก์ที่แนบไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND กันไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ